สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้ผมพามาดูที่อยู่บ้านขี้เหล็กใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ที่แปลงนี้อยู่บ้านขี้เหล็กใหญ่ครับ มีทั้งหมดสองล็อกครับล็อกละงานครับนี่หนึ่งล็อก ตามธงนะครับ สองล็อก นะครับ หรือซื้อยกทั้งหมดก็ได้ครับคุยกันได้ พี่โอเป็นเจ้าของที่ครับอยู่บ้านขี้เหล็กใหญ่นี่นะครับแกจะขาย ล็อกละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแกออกให้จบเลย โอนให้พร้อมเรียบร้อย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์หรือใครจะเอาทั้งหมดก็มาคุยกัน เรื่องราคาเอาคนที่เอาจริงนะครับได้ราคาถูกแน่นอนครับโทรมาคุยโทรมา ต่อกันได้เลยครับราคาต่อรองกันเลย ไม่ยาก ทางเพจผมก็คือทำแบบบ้านๆใครซื้อได้ก็ซื้อ ในราคาที่ถูก ราคาที่ตั้งไว้มันก็เป็นธรรมดาของราคาของครับที่เจ้าของที่เขาจะตั้งไว้แต่ราคาซื้อกันนะมันคุยกันได้อยู่แล้ว ตามที่ผมขายมาก็คือคุยกันได้ทุกแปลง ไม่มีปัญหาครับอันนี้คือพี่แกโทรมาหาผมว่ามาถ่ายให้หน่อยพอดีผมมาชัยภูมิพอดีครับ ใครสนใจก็ติดต่อเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์หรือดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับภาพถ่ายทางอากาศ รูปภาพโฉนดภาพถ่ายโฉนดเลขที่โฉนด ดูในเพจได้เลยครับ นี่ถ่ายเป็นไกด์ไลน์ไว้ นี่ครับ ตรง ด้านหน้านี่ก็เป็นถนน สาธารณะกว้าง น่าจะหกเมตรครับ เป็น หินคุกแต่ด้านหน้านู้นก็เป็นคอนกรีตครับตรงรถผมจอด เป็นคอนกรีตออกไป บ้านสวนครับส่วนมากจะเป็นบ้านข้าราชการที่อยู่ บ้านหลังนี้ก็คือบ้านคุณพ่อที่แกเคยซื้อ ที่กับผมนะครับ พ่อสุชาติ อยู่บ้านขี้เหล็กใหญ่นี่นะครับ แกเคยไปซื้อที่อยู่กับผมอยู่อำเภอแก้งคอครับซื้อมาแล้วแปลงนึง ก็อันนี้ บ้านข้าราชการหมดครับบ้านครูบ้านทนาย หลังนี้บ้านตำรวจนะครับ นะครับ โอเคครับใครสนใจก็ติดต่อเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ที่เหมาะสร้างบ้านครับ ซื้อไว้ สร้างบ้านอยู่ พักอาศัยนะครับ ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะเป็นคอนกรีตนะครับ คอนกรีตอันนี้เข้าบ้านของบ้านตำรวจบ้านสวนเขาครับอยู่น่าน่าอยู่มาก ถ้าใครซื้อตรงนี้ก็ทำบ้านตรงนี้ ถนนตรงนั้นก็เป็นสาธารณะเข้าไปตรงนู้นเป็นที่ของคนอีกคนนึงครับ แล้วก็เข้าไปทุ่งนาที่ตรงนู้นก็มีทางเข้าอีกเหมือนกันครับเจริญหมดแล้วครับ ใครพร้อมจบก็โทรมาเลยครับราคาคุยกันได้ครับขอบคุณครับ จวดมาเลยครับ ขอบคุณครับ